จากเนื้อหาของคลิปที่แล้วพระคุณเจ้าเทศทำความเข้าใจให้ญาติโยมเข้าใจว่าเจตนาแบบไหนเป็นเจตนาจาบจ้วงพระรัตนตรัยนะคะบางท่านก็ทราบบางท่านก็ไม่ทราบว่าแค่นี้นั่นหรือคือการจาบจ้วงพระรัตนตรัยนะคะช่วงระยะเวลาสั้นๆของญาติโยมที่ได้สดับรับฟังก่อนที่จะมีการขอขมาต่อพระรัตนตรัยนั้นได้ผลมากนะภาษากายของโยมเปลี่ยนไปเลยนะคะเป็นกิริยาที่สงบนะคะแล้วก็ตั้งมั่นการขอขมาพระรัตนตรัยนั้นไม่ได้เป็นการเอ่ยเปล่งเสียงออกมาแบบนกแก้วนกขุนทองแต่อย่างใดนะคะไปชมภาพบรรยากาศของการขอขมาต่อพระรัตนตรัยต้นเสียงเป็นทายกเฉพาะกิจน้องต้นไปฟังบรรยากาศไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สบประมาทพลาดพลั้ง ต่อหน้าพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ทั้งต่อหน้า ทั้งลับหลัง ทั้งเจตนา และไม่เจตนา ขอพระรัตนตรัย ได้โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ข้าข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาปติดตัว และเพื่อความสำรวมระวังต่อไป หากกรรมดีอะไร ที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้ว ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้า ได้แต่ความเจริญ ตราบเข้าเข้าสู่นิพพาน ในกายภาคหน้านั้นด้วยเถิด
สา ธุ